ขอไพ่ดึงพลังงานสถานะความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้และแนวโน้มในอนาคตสื่อถึงคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้มาฟังเรื่องเล่าเป็นเพื่อนกันเนาะมาดูพลังงานนะคะความรู้สึกในด้านความรักความสัมพันธ์เนาะของคุณในช่วงนี้เนาะดูเหมือนว่าพลังงานในอดีตของคุณน่ะเมื่อก่อนคุณเคยรักใครจนลืมรักตัวเองหรือเปล่าเนาะแต่พอมาช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณตื่นนะคะมีความสุขกับตัวเองมีความสุขมีรอยยิ้มกับสัตว์เลี้ยงนะคะสัตว์ที่คุณเลี้ยงบางทีอาจจะเป็นกระต่ายหมาแมวก็เป็นไปได้นะเพราะดูแล้วพลังงานในอนาคตคือมันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่าฉันตื่นแล้วนะคะตื่นเอาพลังงานความรู้สึกต่างๆกลับมาหาตัวคุณมารักตัวคุณเองมารักสัตว์ที่คุณเลี้ยงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากกว่าในอดีตเนาะทีนี้ถ้าดูพลังงานความรักนะถ้ามองในอดีตนะในอดีตมันเป็นพลังงานที่เห็นได้เลยนะคะเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองอะแล้วการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองอะมันเป็นในแบบที่แบบมันไม่ใช่ตัวคุณอะแต่คุณก็พยายามที่จะเปลี่ยนเพื่อที่จะได้ให้ถูกใจใครสักคนหนึ่งแหละถ้ามองดูแล้วอาจจะเป็นเขาหรือเธอคนนั้นในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะซึ่งมองดูแล้วเนาะความสัมพันธ์ในอดีตน่ะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือเปล่าอืมนะคะเขาคนนั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองไหมเขาคนนั้นเป็นคนที่อารมณ์โมโหร้ายหรือเปล่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ต้องการควบคุมคุณให้อยู่ใต้อำนาจของเขาไหมมันเป็นพลังงานที่สื่อถึงว่าถ้าเขาไม่พอใจนี่แหละอารมณ์เขาจะประดังประเดเข้ามาหาคุณอืมนะคะบางทีอ่ะอารมณ์ที่เขาปะทะมาใส่คุณน่ะมันเหมือนกับทำให้คุณน่ะสูญเสียพลังงานไปโดยแบบเปล่าประโยชน์เพื่อที่จะแบบจะปรับจูนอารมณ์ของตัวเองเพราะว่าคล้ายๆกับว่าเป็นตัวรองรับอารมณ์ของเขาหรือเธอคนนั้นใช่ไหมนะคะและดูเหมือนว่านะคะเขาคนนั้นเขาหรือเธอคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมองว่าเป็นพลังงานในอดีตนะนะคะเขามักจะเอาคุณไปพูดในทิศทางที่แบบเหมือนคล้ายๆแบบไปบอกคนอื่นน่ะเอาคุณไปตัดสินกับคนอื่นว่าคุณไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้พูดไปต่างๆนานากับคนอื่นแล้วบอกกับคนอื่นว่าแต่คนที่ผิดตลอดก็คือคุณอะไรประมาณนั้นคือเหมือนลักษณะว่าเอาชั่วให้คนอื่นน่ะเออตัดสินคุณกับคนอื่นว่าคุณชั่วคุณไม่ดีคุณเออผิดแบบโน้นแบบนี้อะไรประมาณนั้นแล้วก็ยกยอตัวเองให้คนอื่นฟังอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้คือพลังงานในอดีตนะนะคะแล้วมันมาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะที่มันเหมือนกับนาฬิกาเวลาบอกคุณกริ๊งกริ๊งกริ๊งเออตื่นเถอะค่ะอะไรประมาณนั้นเนาะเออกลับมารักตัวเองเถอะเนาะกลับมารักตัวเองนะคะมองดูข้างๆเนี่ยนะคะสัตว์ที่คุณเลี้ยงยังรู้สึกว่ามันให้ความสุขคุณมากกว่าคนที่คุณอยู่ด้วยอีกเพราะคนที่คุณอยู่ด้วยในอดีตเนาะทั้งที่คุณก็พยายามเปลี่ยนตัวเองในแบบที่เขาชอบแล้วนะแต่มันก็ยังไม่ถูกใจอ่ะก็ยังเป็นที่รองรับอารมณ์ของเขาอยู่เฮ้ยอะไรคนอะไรจะโมโหหลายขนาดนี้เนาะว่าไปแล้วนะคะเสียอีกก็คือแบบ ชอบเอาคุณไปตัดสินในทิศทางที่มันแบบผิดๆอ่ะเออเนาะคล้ายๆกับแบบบอกตัวเองถูกแล้วบอกคนอื่นผิดเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้คือการกระทำของเขาหรือเธอคนนั้นที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในอดีตนะเนี่ยนะคะแต่มันมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าพอได้แล้วกลับมารักตัวเองเนาะเหมือนแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสัตว์ที่ฉันเลี้ยงอ่ะมันยังให้ความสุขฉันมากกว่าเขาหรือเธอคนนั้นอีกเนาะอันนี้คือพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานที่ตื่นซึ่งมองว่าพลังงานการตื่นของคุณมันเป็นการดึงเอาพลังงานของคุณที่เคยเสียไปกับคนที่โมโหร้ายที่เคยเสียให้กับคนที่ไม่เคยแคร์คุณไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณในตอนนี้คุณดึงกลับมารักตัวเองเหมือนคุณรู้สึกว่าฉันเอาความรักกลับมารักตัวฉันเองละฉันเอาความรักมาให้กับสัตว์ที่ฉันเลี้ยงมันยังมีคุณค่ามากกว่าให้คนอย่างเขาหรือเธอคนนั้นเลยอะไรประมาณนั้นอืมนะคะเด็ดมากนะคะเหมือนคุณบอกกับตัวเองแหละว่าพอแล้วนะคะทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ถูกใจยังเป็นที่รองรับอารมณ์ยังเป็นที่รองรับอารมณ์คนที่แบบขี้โมโหคนนี้อยู่นะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับเป็นกริ่งเวลาที่บอกให้คุณว่าพอแล้วนะคะบางทีคุณอาจจะเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่คุณมีอยู่อาจจะเป็นหมาเป็นแมวก็ได้นะคะมาพร้อมกับการจบความสัมพันธ์นั่นสื่อถึงว่านะคะคุณรู้สึกว่าความรักที่คุณเคยให้เขาที่คุณเคยใช้ความอดทนกับเขาหรือเธอคนนี้พอแล้วจบแล้วรักที่มัน toxic ขอเอาความรักที่เคยมีมารักตัวเองรักหมารักแมวอ่ะมันยังดีกว่ารักคนอย่างเขาหรือเธอที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลยอะไรประมาณนั้นนะคะอืมขอดูพลังงานคุณก่อนแล้วกันเนาะพลังงานในตอนนี้นะคะซึ่งคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะในตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอืมอืมดูเห็นไหมนะคะคุณหันหลังมันสื่อถึงว่าปิดแล้วความสัมพันธ์ที่เคย toxic ตอนนี้นะคะความรักที่เคยมีให้เขาคนนั้นเอากลับมาหาตัวเองละมาสร้างโลกใบใหม่ที่มันเป็นของคุณแล้วนะคะบางทีโลกของคุณน่ะอาจจะมีในลักษณะที่แบบเป็นความที่แบบความรักตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยนะคะคือแบบบึ่งมาเลยนะคะเออ speed มาเลยเป็นในลักษณะที่แบบว่าจบแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะกลับมารักตัวเองก็ดูแล้วอ่ะคุณเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะจิตใจดีเป็นคน friendly คือเป็นคนที่ไม่ขาดเพื่อนนะแต่พอมาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณ toxic อ่ะคล้ายๆกับว่าจากที่เคยเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมีเพื่อนเยอะแยะพอมาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณกลายเป็นคนที่เก็บตัวต้องอยู่แต่กับเขาหรือเธอคนนี้ต้องคอยทำแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะให้ถูกใจเขาหรือเธอคนนี้บางทีก็ต้องเกิดความระแวงว่าเอ้ยฉันทำถูกใจเขาหรือเปล่าอันไหนยิ่งแบบยิ่งทำไม่ถูกใจก็คือแบบเขาอ่ะจะอาละวาดด้วยอารมณ์ที่โมโหอะไรประมาณนั้นอันนี้คือเขาหรือเธอคนนั้นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ในอดีตกับคุณนะแต่ตอนนี้คุณออกมาแล้วนะคะมองว่าคุณจบละมาสร้างโลกใบใหม่ของคุณด้วยการที่คุณรักตัวเองนะคะบึ่งออกมาอย่างรวดเร็วในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับเพื่อนกับสัตว์ที่คุณเลี้ยงอืมบางทีสัตว์ที่คุณเลี้ยงอาจจะเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยค่ะดูแล้วคือฉันมีความสุขกับเพื่อนด้วยความที่ฉันรักตัวเองทำตัวเองให้แบบดูสง่า ดูแบบว่ามันเหมือนกับไม่ต้อง toxic เหมือนแต่ก่อนแล้วอะอันนี้คือพลังงานของคุณในตอนนี้นะ ทีนี้ขอดูพลังงานของเขาสิตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคุณเป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้นะคะ มาดูกันเนาะอืมคนคนนี้ในวันที่เขาไม่มีคุณนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าดูแล้วคนคนนี้ก็ยังเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่า toxic อยู่นะ อืมยังเป็นคนที่อารมณ์ toxic อารมณ์โมโหร้ายอยู่เลยนะคะ เหมือนเขาไม่เปลี่ยนตัวเองอะนั่นสื่อถึงว่าใครที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์หรือหลงเข้าไปอะโคตรน่าสงสารเลยนะ ถ้ามองดู เพราะเป็นยังเพราะเนี่ยพลังงานของเขายังเป็น The Devil นั่นสื่อถึงว่าเขายังวนอยู่ในพฤติกรรมเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเขาเองยากนะ ถ้ามองดูแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เขากำลังทำให้คนอื่นเห็นเหมือนเป็นกับดักให้คนเดินเข้าไปตกนะคะ มันเหมือนกับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีว่าตัวเองเป็นคนดี เป็นคนที่แบบเข้ากับคนได้ง่ายนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าพลังงานในตอนนี้ของเขาเนาะถามว่าเขาเปลี่ยนไหมหลังจากที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์เขายังไม่เปลี่ยนนะเขาก็ยังเป็นคนที่แบบเป็นปีศาจร้ายอ่ะเป็นคนอารมณ์โมโหร้ายต้องการควบคุมทำอะไรก็คือแบบเหมือนแบบว่าคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะโมโหร้ายด้วยถ้าดูแล้ว แต่สิ่งที่เขาล่อเหยื่อนะคะ คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่มันดีเนี่ยนะคะเขามองหาความสัมพันธ์ใหม่นะอืมนะอันนี้คือในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้หลังจากที่ไม่มีคุณ เพราะเหมือนเขารู้สึกว่าคือลึกๆอ่ะความรู้สึกเขายังมีคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าไม่อยากที่จะเรียกว่าลดลดเกียรติ หรือว่าลดความเป็นตัวของเขาเองว่าต้องกลับมาง้อคุณให้คุณกลับไปอะไรประมาณนั้นเพราะจริงๆแล้วอ่ะตัวเขาคือแบบมันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่นะเออนะคะ ยังอยากมีคุณเพราะคุณคือความคุ้นเคยที่แบบมันเคยมีอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันมา ถ้ามองถึงว่าในวันที่คุณเดินจากเขาไปในตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ถ้าพูดถึงนิสัยพื้นเพของเขาไม่เปลี่ยนหรอกเขายังคนยังคงเป็นคนอารมณ์โมโหร้าย ทุกคนที่ตกหลุมเนี่ยกับดักของเขาที่เขาสร้างภาพลักษณ์ไว้แสนดีเนี่ยนะคะ คนที่เข้าไปในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะจะต้องกลายเป็นคนที่แบบเจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic เหมือนที่คุณเจอแหละเนาะเพราะเขาพยายามมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ลึกๆแล้วเขาก็ยังไม่ลืมคุณเขาก็ยังเป็นเหมือนความหวังลึกๆเนะว่าเฮ้ยคุณจะกลับมาไหมแต่เขาจะไม่ง้อนะแต่ถ้าจะกลับมาคือให้คุณกลับมาด้วยความรู้สึกที่แบบว่าคุณขาดเขาไม่ได้อ่ะคุณจะต้องเป็นในลักษณะที่แบบว่าคลานเข้าไป นะคะ ย้อนกลับไปหาเขาอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในสิ่งที่เขาหรือเธอคนนั้นคิดอยู่ในตอนนี้ มันเหมือนกับแบบว่าทำตัวไม่สนใจคุณหรอกจะไปก็ไปสิอะไรประมาณนั้นเออนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอดีตสินะคะ ในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในอดีตเกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะคะ อืมโอ้นะคะในอดีตจากที่คุณปกติคุณเป็นคนร่าเริงสดใสนะคะ มีเพื่อนเยอะชอบเข้าสังคม พอมาคบกับคนคนนี้มันกลายเป็นว่าตัวคุณเองอะเครียดมากเลยนะ อืม นอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับเครียดมาก จนต้องตัดสินใจแบบว่าไม่ไหวแล้วในความสัมพันธ์นี้ เออ มันมีพลังงานบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ อยากต้องการที่จะเป็นอิสระ เพราะคุณรู้สึกว่าแต่ก่อนชีวิตคุณน่ะโคตรสดใสร่าเริงเลย พอมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแบบบางทีแค่กระดิกตัวแค่หายใจ มันก็ยังแบบรู้สึกว่าเขาไม่พอใจอ่ะเออเขาจะเป็นคนในลักษณะนี้นะคนที่แบบค่อนข้างที่จะอารมณ์โมโหร้ายอ่ะแล้วมันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่าพลังงานตัวนี้มันกลายเป็นว่าเขาควบคุมคุณจนบางครั้งน่ะในความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า toxic ในความสัมพันธ์แล้วกลายเป็นแบบซึมเศร้าไปเลยก็เป็นได้นะอืมนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะในช่วงที่คุณแบบอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนนี้นะคะทีนี้มาดูว่าในอดีตเนาะเขาหรือเธอคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะเขารู้สึกหรือว่า action หรือแสดงออกต่อคุณยังไงบ้างเนาะมาดูซินะคะว่าในอดีตนะคะขอดูพลังงานที่เขา action หรือแสดงออกต่อคุณซินะคะโอ้ The The Magician ขึ้นมาเลยเขาควบคุมคุณใช่ไหมแสดงว่าคนคนนี้นะไม่ให้อิสระกับคุณเลยหรือเปล่านะคะเนี่ยนะคะไม่ให้อิสระกับคุณน่ะบางทีมันเหมือนกับเหมือนเขาจะหวังดีนะแต่ไม่ใช่เนาะควบคุมทุกอย่างถ้าดูพลังงานเนาะเนี่ยนะคะมันกลายเป็นว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่พยายามที่คล้ายๆกับว่าจัดการอารมณ์ของตัวเองบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณตามอารมณ์เขาไม่ทันบางวันก็ดีบางวันก็แบบโมโหร้ายเหมือนแบบว่าถ้าถ้าพูดให้ให้แบบให้เรานึกภาพออกก็คือเหมือนแบบคือบางวันดีดีจนใจหายอ่ะแต่บางวันก็คือแบบเหมือนไปกินรังแตนที่ไหนมาอะไรประมาณนั้นนะคะคืออารมณ์โมโหร้ายประมาณนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าตามอารมณ์ของคนคนนี้ไม่ทันเออเนาะเนี่ยมันมี The Tower มองว่าพอมาถึงนะจุดจุดหนึ่งอ่ะมันเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประมาณนั้นนี่คืออารมณ์ของคนคนนี้นะในช่วงที่แบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคือเขาต้องการที่จะควบคุมคุณอะจะเห็นนะคะเนี่ยเนาะคือแบบว่าอยู่ในอุ้งมือเขาเลยอะควบคุมอย่าทำคืออย่าทำอะไรที่แบบในสิ่งที่เขาไม่ได้บอกอย่าทำอะไรเกินที่แบบว่าเขาไม่ชอบอะไรประมาณนั้นอันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนี้แล้วเขาจะเป็นคนในลักษณะที่บางทีคุณไม่ได้ผิดนะก็อาจจะเป็นคนผิดแต่เขาไม่เคยมองตัวเองว่าผิดนะเขากลับโยนความผิดมาให้คุณด้วยซ้ำไปถ้ามองดูจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะว่าดูแล้วคือเขาเป็นคนที่เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะผิดแต่ก็ปกปิดความผิดของตัวเองในขณะเดียวกันก็โยนความผิดมาให้คนอื่นก็คือคุณนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอืมทีนี้มาดูว่าหลังจากที่คุณรับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคนคนนี้ไม่ได้อืมแล้วคุณทำยังไงต่อนะในอดีตนะคะอยากรู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นานไหม มาดูกันนะคะอืมคุณเป็นคนที่ประคับประคองความรู้สึกมากเลยนะเห็นไหมถ้วยใบเนี้ยพยายามที่แบบว่าคือมันเหมือนกับว่ามันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณหวาดระแวงกลัวหรือเปล่าเนี่ยคือถ้าดูอ่ะดูสินะคะน้ำในแก้วใบเนี้ยค่อยๆประคองเหมือนกลัวมันจะหกคล้ายๆกับว่าความรู้สึกเนี่ยคือพยายามที่แบบจะทำให้มันถูกใจเขาเนาะนะคะมองว่าบางทีเนาะพลังงานไพ่ที่ขึ้นมายังไม่เห็นในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะแต่อาจจะมีในลักษณะแบบโมโหร้ายพูดจาในลักษณะที่ดูแคลนคุณด้อยค่าคุณใช้คำรุนแรงแล้วก็ใส่ร้ายคุณ ทั้งๆที่บางทีเขาเป็นคนผิดแต่เขาจะบอกว่าเขาถูกเสมอคนที่ผิดก็คือคุณ แล้วมักจะเอาเรื่องราวของคุณนะไปพูดให้คนอื่นฟังในลักษณะที่คุณทำผิดแบบโน้นแบบนี้บลาบลาบลาทั้งๆที่จริงๆก็คือไอ้ตัวเขาแหละนะคะเขาหรือเธอนี่แหละตัวดีนะคะ ซึ่งบางทีอ่ะเนาะมันเหมือนกับบางทีคุณก็แบบว่าเหนื่อยกับการที่จะทะเลาะเหนื่อยกับการที่จะโต้แย้งคุณก็เลยแบบเออยอมแพ้ก็ได้อะไรประมาณนั้น เพราะการกระทำในลักษณะเนี้ยที่คุณให้เขาเป็นผู้ชนะตลอดไปเนี่ยแหละทุกครั้งที่อยู่ในความสัมพันธ์พอมีปัญหากันขึ้นมาคุณจะเป็นฝ่ายยอมเพราะต้องการประคับประคองความสัมพันธ์กับเขาหรือเธอคนเนี้ยเนี่ยประคับประคองถ้วยใบเนี้ยนะคะก็คือเธอถูกก็ถูกโอเคฉันผิดก็ผิดอะไรประมาณนั้นพอบ่อยๆครั้งยิ่งเหิมเกริมหรือเปล่านะคะเออเนาะมันมาถึงจุดเปลี่ยนน่ะที่คุณบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณจะปกป้องตัวเองแล้วนะยกปืนขึ้นมาแล้วนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะร้ายละถึงเวลาที่ฉันจะเอาคืนแล้วนะเนี่ยมองว่ามันช่วงเวลาเนี้ยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจที่แบบปกป้องตัวเองแล้วนะอืมถือปืนขึ้นมาแล้วนะคะเป็นพลังงานที่บอกว่าฉันจะปกป้องตัวฉันเองแล้วนะในเวลานี้เออนะคะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจแล้วเนาะอาจจะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์เพราะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณนะคะถ้าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ช่วงแรกๆดูซินะคะว่าเขารู้สึกยังไงเพราะมองดูแล้วในตอนนี้นะถ้าดูสันดานหรือว่าพฤติกรรมนิสัยของเขาเขาไม่เปลี่ยนแต่เขาก็ยังเหมือนแบบลึกๆอ่ะอยากให้คุณซมซานกลับไปหาเขานะต้องการเขามากอะไรประมาณนั้นแต่เขาจะไม่ง้อคุณนะคนคนนี้ถ้าดูแล้วนะคะลึกๆต้องการคุณแหละแต่จะไม่ง้อคุณสิ่งที่เขาแสดงออกมันจะแสดงออกในลักษณะที่เป็นแบบคือเป็นคนที่แบบใจดี perfect ภาพลักษณ์ดีมากอะเออนะคะเพื่อที่จะให้คนอื่นมาตกหลุมเขาเขาคอยที่จะหาโอกาสสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะถ้าดูแล้วนะคะอืมครั้งแรกที่คุณตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์เนาะมาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงนะคะมันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับเขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าคือเหมือนเขาไม่ได้ยื้อคุณนะเพราะเขาคิดว่าใดๆแล้วคุณไปไม่รอดหรอกคุณต้องกลับไปหาเขาอะไรประมาณนั้นนะคะถามว่าเจ็บไหมรู้สึกแบบเคว้งคว้างไหมเขารู้สึกเคว้งคว้างนะแต่ก็ยอมจำนนคือถ้าจะให้คนคนนี้งอนะดูแล้วค่อนข้างที่จะยากอืมนะคะมันเป็นพลังงานที่แบบเนี้ยนะคะถ้าดูแล้วคือเป็นในลักษณะที่แบบว่าจะเหมือนกับความรู้สึกเขาอะกลัวนะกลัวในการที่จะเสียคุณไปแต่ฝืนนะคะฝืนตัวเองว่าไม่ฉันต้องไม่ง้อเธอต้องซมซานกลับมาหาสิอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือพลังงานของคนคนนี้มันเหมือนแบบตัวเขาเองค่อนข้างที่จะหลงตัวเองด้วยนะคิดไปต่างๆนานาว่าเขาดีแบบนู้นแบบนี้ก็ทำให้คุณมีชีวิตที่แบบมันดีขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นเออนะคะแต่ว่าถามว่าช่วงแรกๆเขารู้สึกเคว้งเขารู้สึกเหมือนแบบเจ็บไหมเขาเจ็บนะแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะจะให้ยื้อคุณเหรอไม่อืมนะคะเนี่ยนะคะเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะมันก็มีบางครั้งนะที่คนคนนี้รู้สึกว่าเสียใจ ร้องไห้ แต่เป็นการที่แบบเสียใจแสดงความรู้สึกเพียงลำพัง อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณตัดสินใจเดินออกมา เป็นพลังงานในอดีตนะคะ เนี่ยถ้าคุณถามว่าเสียใจขนาดนี้คิดถึงขนาดนี้เขาจะง้อไหมยากนะคะ มองดูแล้วคนคนนี้ไม่ค่อยที่จะง้อคุณ คือยากอ่ะ มันเป็นในลักษณะที่แบบคือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองนะ ซึ่งแท้จริงแล้วอ่ะเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าดีเหมือนในหัวเขาคิดนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเขาหลอกตัวเองว่าเขาเป็นคนสวย เขาเป็นคนหล่อ เขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมาก การศึกษาดีเก่งในทุกเรื่อง ทำอะไรคือแบบว่าจะไม่ค่อยมองเห็นความผิดของตัวเอง เพราะอะไร เพราะว่าโบยความผิดไปให้คนอื่น เออ ยิ่งเป็นคนในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คือแบบ คือรู้แหละ บางทีมันก็เหมือนแบบเขารู้นะว่าเขาผิด แต่เขาจะไม่ยอมรับนะ เขาจะแบบโบยไปให้คนอื่นเลยว่า พอไปบอกกับคนอื่น เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นคนผิด เออ เขาไม่เคยยอมรับความผิดของตัวเอง อันนี้คือในลักษณะของเขาหรือเธอคนนี้ คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในอดีต อืม ดีแล้วแหละนะคะ ที่คุณตัดสินใจเดินออกไปนะ เอาสัตว์เลี้ยงไปด้วย เอาหมาเอาแมวไปด้วย เพราะรู้สึกว่าใดๆแล้วอ่ะ คือถ้าตอนเนี้ย ถ้าคุณตัดสินใจเดินออกไปจากความสัมพันธ์ มองว่าสิ่งหนึ่งที่คุณได้รับอ่ะ ก็คือความเป็นอิสระ เพราะมี The Fool ขึ้นมาใช่ไหม มันรู้สึก feel รู้สึกเป็นอิสระ แล้วคุณจะไม่ได้เหงานะ เพราะคุณมีสัตว์ที่คุณเลี้ยงบางทีอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวอ่ะ เออ นะคะ ซึ่งคุณมองว่าความรักที่คุณรักตัวเอง รักน้องหมาน้องแมวอ่ะ คือแบบพอคุณมีเขาอยู่ข้างๆอ่ะ คุณรู้สึกว่าได้รับพลังงาน ได้รับ energy จากพวกเขาอ่ะ เออ ก็ให้ความสุขคุณ เขาให้แบบเหมือนแบบว่ามันเป็นความสุขที่แบบอธิบายไม่ได้ เวลาที่มีน้องหมาน้องแมว ยิ่งถ้าแบบว่าเราเหนื่อยเรารู้สึกท้อ แล้วเวลามีเขามาอ้อนมาคลอเคลียใช่ไหม พลังงานตัวเนี้ยตอนนี้คุณได้รับพลังงานจากพวกเขานะคะ จากสัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาทำไมคุณสูญเสียพลังงานเออสูญเสียพลังงานความอดทนไปกับคนโมโหร้าย ไปกับคนเห็นแก่ตัวมาก ทั้งๆที่คุณควรที่จะตื่นเร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตอนนี้คุณตื่นละนะคะ คุณเอาความรักกลับมารักตัวเองแล้ว กลับมารักน้องหมาน้องแมวที่อยู่ข้างๆคุณแล้ว และสิ่งที่คุณได้รับตอนนี้ก็คือความสุขที่มันเกิดจากน้องหมาน้องแมวที่อยู่ข้างๆคุณนี่แหละที่คุณจะได้รับความสุขได้รับรอยยิ้มจากเขานะคะ <laughs> ทีนี้ให้มาดูซินะคะว่าคำแนะนำเนาะในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในอนาคตนะคะ ในอนาคตเพราะตอนนี้คุณมีความสุขกับน้องหมาน้องแมวนะ มาดูพลังงานในอนาคตซิไพ่จะบอกคุณว่าอะไรนะคะ อืม พลังงานในอนาคตเนี่ยมองว่ามันเป็นพลังงานความรู้สึกของเขานะ ตรงเนี้ยถ้าดูแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขาอยู่คนเดียวเนาะ ตอนนี้ไพ่บอกว่าคนคนนี้นะคะ เขากำลังเผชิญกับการที่เขาเป็นคนอารมณ์โมโหร้ายแหละ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะภาพลักษณ์ที่เขาสร้างมา มันก็จะปรากฏแก่สายตาทุกคน เหมือนคนรอบข้างเขารู้ไง อืม มันจะกลายเป็นว่าจะไม่มีใครให้ความสนใจเขาอะจะไม่มีใครฟังเขา เขาจะกลายเป็นคนที่แบบไม่มีใครเลยนะ อยู่เงาเงาคนเดียวเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเขาไม่ปรับตัว เพราะดูแล้วอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปรับตัวเองยากเหมือนกัน ก็เหมาะกับการอยู่คนเดียวนะนะคะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกของเขาอะสิ่งที่เขาหวังก็คือเขาไม่อยากจะโดนทิ้งโดดเดี่ยวในลักษณะนี้ เขาอยากจะมีคนเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามามันก็จะเกิดขึ้นในลักษณะเดิมๆ เพราะเขาไม่เปลี่ยนเนาะ อันนี้คือพลังงานของเขาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่มันเป็นอยู่ในตอนเนี้ยเนาะอืมนะคะ แล้วไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณเนี่ยอืมมาดูซินะคะ เนี่ยนะคะ The Hierophant ขึ้นมา มันเหมือนกับว่า The Hierophant มันเป็นพลังงานที่บอกกับคุณว่า ถ้ามองดูก็คือเป็นในเรื่องของศีลธรรมแหละนะคะ เหมือนบอกกับคุณนะคะว่าตอนนี้คนคนนี้นะคะ สภาพที่เขาเป็นอยู่นะคะ แทบจะไม่มีใครอะมาเป็นมิตรกับเขานะ เวลาเขาไปหาใครเนี่ยนะคะ คล้ายๆกับเขาเคยอารมณ์โมโหร้ายใส่ใคร แล้วนิสัยของเขาอะถึงเขาจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีๆ ให้คนอื่นเห็น แต่คนใกล้ชิดเขาอะรู้สันดานรู้นิสัยของเขาว่าเขาเป็นคนโมโหร้ายต้องการที่จะควบคุมต้องการที่แบบให้ทุกคนทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้พลังงานตัวนี้มันทำให้เขาอะไม่มีใครที่แบบจริงใจเข้ามาหาเขานะเขาจะกลายเป็นคนที่อยู่คนเดียวปิดตัวเงียบ ถึงแม้ว่าความหวังเขาอะเขาไม่อยากที่จะเป็นคนที่แบบว่าเจ็บปวดกับความรู้สึกเนี้ย ซึ่งแสดงว่าลึกๆแล้วอะคนคนนี้นะคะ มันเหมือนกับเขาก็ต้องการความรักแหละ ต้องการความรักต้องการคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเขาเองไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันยังเป็นในลักษณะที่คือเป็นคนที่ยังมีความหลงตัวเอง เป็นคนที่ยังมีความแบบโมโหร้าย เป็นคนที่ยังต้องการที่จะควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปตามใจที่เขาต้องการ และสิ่งสำคัญเลยเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดที่ตัวเองทำผิดและมักจะโบยความผิดให้คนอื่น สิ่งสิ่งนี้มันก็เลยทำให้เขาไม่มีเพื่อนไม่มีคนเข้าหา เกิดความโดดเดี่ยว เกิดการต้องอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือเขาจะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ให้มันเร็วที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาหวังนะ แต่ตอนนี้เขาก็ยังนั่นแหละนะคะ ยังเป็นคนในลักษณะที่แบบนะคะ ถ้าภายนอกเนาะเขาจะทำตัวเองให้แบบว่าดูดีเหมือนแบบเป็นเดอะสตาร์ถ้ามองคืออาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนเด่นคนดังอะไรประมาณนั้น อันนี้คือภาพลักษณ์เนาะแต่ลึกใจเขาแล้วอ่ะเขาทุกข์เขาเหงา เหมือนเขาไม่มีใคร อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆของเขานะคะ หลังจากที่คุณเดินออกมาไอสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณนะคะ The Hierophant เนาะไพ่เหมือนแบบให้อภัยเขาเถอะนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาได้รับอ่ะมันทุกข์หนักเลยนะคะปลดปล่อยตัวคุณเองนะคะ ให้อภัยเขานะคะเนี่ยทิ้งเขาไว้ละนะคะ คืออย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บเลยนะคะ คือปล่อยปลดปล่อยความรู้สึกนั้นอย่าไปยึดติดกับความรู้สึกที่เวลาคุณคิดแล้วคุณรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบอาฆาตแค้นนะคะ อย่านะคะ ให้อภัยเขาปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วก็เดินหน้าดีกว่านะคะเนี่ย The World ขึ้นมามันก็เหมือนแบบว่าคุณมีโลกใบใหม่ที่มีความสุขอยู่แล้วอะเออเพราะคุณรักตัวเอง มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอยู่คอยเคียงข้าง อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณนะคะ อืมเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ จากข้อความไพ่นะคะ มองว่าในอดีตเนาะคุณเปลี่ยนตัวเอง เพราะคุณ หวังว่าเขาเองอะเปลี่ยนเข้ามาแบบในลักษณะที่เห็นใจคุณบ้าง กลับมารักคุณบ้าง กลับมาเข้าใจคุณบ้างอะไรประมาณนั้น แต่มันกลับไม่ใช่ เพราะยิ่งนานวันเขายิ่งแสดงสันดานในลักษณะที่ต้องการเป็นคนควบคุม เป็นคนที่อารมณ์โมโหร้าย สิ่งสำคัญเลยคือทำผิดแต่ไม่เคยยอมรับผิดแต่กลับโบยความผิดให้คนอื่น โดยเฉพาะคุณอะไรประมาณนั้น ซึ่งพอนานวันเข้านะคะ มองว่าสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนน่ะ มันเป็นในลักษณะที่พออยู่ด้วยกันนานๆน่ะ อารมณ์เขาเปลี่ยนแปลงขึ้นลงๆใช่ไหมอืมนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะมาทนอยู่เสียพลังงานให้กับคนในลักษณะนี้ทำไมนะคะ เพราะคุณได้รับพลังงานที่แบบมันเยียวยาทุกวันมันอาจจะเป็นพลังงานที่มาจากสัตว์ที่คุณเลี้ยงก็เป็นได้นะน้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนั้น มันก็เลยเป็นจุดทำให้คุณเข้าใจว่าเออความรักในลักษณะนี้สินะคะ ที่มันจะให้พลังงานดีๆต่อกัน เพราะพลังงานจากสัตว์ที่เราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแค่เขามาเคลียร์คอกับเรา มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันรู้สึกแบบว่ามีความแบบมันฟูในใจอ่ะมันเป็นพลังงานที่แบบประหลาดที่พอน้องเข้ามาเคลียร์คอมาเล่นแล้วก็คือแบบมีรอยยิ้มอ่ะเออเป็นความรู้สึกที่แบบเออใช่สิคุณต้องหาพลังงานแบบนี้สิพอคุณคิดได้ในลักษณะเนี้ยอืมมันเป็นวันที่คุณตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic อืมในส่วนเขาหรือเธอคนนั้นนะคะเขาเป็นคนที่ง้อคนยากนะเพราะดูแล้วค่อนข้างที่จะหลงตัวเองมากเพราะไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองถึงแม้ว่าบางทีอาจจะรู้แหละว่าตัวเองผิดแต่ก็มักจะโบยให้คนอื่นและมักจะพูดยกย่องเยินยอตัวเองให้คนอื่นฟังและเอาความผิดความชั่วพูดง่ายๆนะคะของคนอื่นนะคะเหมือนแบบจริงๆเขาไม่ได้ผิดหรอกแต่เป็นในในลักษณะที่แบบพูดให้คนอื่นเป็นคนผิดเองเป็นคนถูกในลักษณะนี้อันนี้คือในลักษณะคนคนนี้เนาะแล้วถ้ายิ่งคุณอยู่ในความสัมพันธ์ในอดีตนะคะเขาก็จะแบบควบคุมคุณให้ทำโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นซึ่งโดยปกติพื้นฐานคุณเป็นคนที่ร่าเริงนะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายพอคุณมาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันกลายเป็นว่าคุณน่ะโลกแคบลงเลยเพื่อนก็ไม่ได้เจอไปสังสรรค์ทีก็ไม่ได้ไปไปกินข้าวกับเพื่อนก็ไม่ได้ไปเพราะต้องอยู่กับเขาหรือเธอคนเนี้ยเขาไม่อยากให้ไปไหนอยู่กับเขาต้องทำโน่นนี่นั่นตามที่เขาต้องการอะไรประมาณนั้นช่วงแรกๆอ่ะคุณก็พยายามที่แบบว่าโอเคยอมก็ได้เพราะไม่อยากจะให้มันมีปัญหาแต่พอนานเข้าเริ่มดูแล้วไงว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้แบบมีแค่นี้นะเออไม่ไหวละเออพอในวันที่คุณเดินออกมาเชื่อได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่คุณได้ก็คือความเป็นอิสระอืมนะคะซึ่งคนคนนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยเขายังเป็นคนเดิมนะคะนิสัยเขาไม่เปลี่ยนเขายังเป็นคนที่หลงตัวเองอารมณ์โมโหร้ายต้องการที่จะควบคุมทุกคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับเขาต้องทำตามใจเขาแต่สิ่งที่เขาแสดงออกก็คือความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีความอ่อนน้อมความถ่อมตนคือภาพลักษณ์ดีมากเพื่อที่จะเป็นกับดักที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นถ้ามองมันเป็นในลักษณะที่คนคนนี้ก็โหยหาความรักแหละเพียงแต่ว่าเขาต้องการให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่เขาต้องการและเขารู้สึกว่าเขามีความสุขซึ่ง ลึกๆจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าเขาไม่รู้ตัวเลยด้วยว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะเขาไม่เคยแคร์คนอื่นที่ที่เข้ามาในความสัมพันธ์เขามันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เคยเข้ามาใกล้ชิดสัมผัสเขาอะพอมันคือเหมือนแบบหลงเข้ามาแค่ครั้งแรกอะครั้งต่อไปก็คือโบกมือลาในสภาพชีวิตจริงๆเขาอะคนคนนี้เนาะถ้าถามว่าเขามีคนที่สนิทคนที่จริงใจไหมไม่มีนะคะเขาอยู่คนเดียวโดดๆแต่เขาพยายามทำตัวเองให้เก่งให้เด่นเพื่อที่ให้คนอื่นมองเข้ามาแล้วอยากจะมาทำความรู้จักกับเขาอยากจะมาสานความสัมพันธ์กับเขาแต่พอคบคุยกันหรือว่ารู้จักตัวตนเขาจริงๆทุกคนก็เปิดตูดแนบอืมเพราะรับไม่ได้กับการที่ต้องมาคอยทำตามคำสั่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของคนคนนี้มันจะเกิดอยู่ในลักษณะนี้แหละถึงแม้ว่าคนคนนี้อยากที่จะเจอรักที่มันจริงใจแต่มันก็จะไม่เจอเพราะเขาไม่เปลี่ยนตัวเองนะคะอันนี้คือในลักษณะของคนคนนี้เนาะซึ่งมองว่าอนาคตนะตัวคุณเองอะตัดสินใจเดินออกไปมีความสุขแล้วแหละนะคะที่หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวแต่คุณจะมีความสุขกับสัตว์ที่คุณเลี้ยงเพราะเขาเหล่านี้เชื่อว่าเขาจะให้พลังงาน energy ดีๆกับคุณในแต่ละวันนะคะก็ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย